ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอกราบสวัสดีพระอาจารย์ ธรรมสวัสดีเพื่อนสาธมิก เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน อาตมาภาพพระอานนท์ปิยศรีโล วันนี้อาตมาจะมาเทศในเรื่องของ ธรรมะสำหรับผู้ครองเรือน หรือว่าอุบาสกอุบาสิกา ได้แก่ทานศีลแล้วก็ภาวนา หลายๆท่านจะเคยได้ยินคำว่าศีลสมาธิปัญญา นั่นคือ สิกขาบทของภิกษุนะครับ ส่วนทางด้านของทางผู้ครองเรือนเนี่ย ท่านจะให้ว่าเป็นทานศีลภาวนา ทำไมถึงเริ่มด้วยทาน เพราะว่า คฤหัสถ์เนี่ยยังมีทรัพย์สมบัติอยู่ ยังเก็บอยู่ ถูกไหมครับ ดังนั้นท่านจึงเริ่มจากการให้ก่อน แบ่งปัน ละความโลภ ครับ ให้มีความเมตตา มีความกรุณา ไม่ให้เป็นคนเห็นแก่ตัว ท่านจึงเริ่มด้วยทาน ทีนี้จะให้ทานอย่างไรให้ได้บุญ ให้ได้กุศล การให้ทานเนี่ยมีองค์ประกอบอยู่3อย่าง ข้อแรก สิ่งที่ให้ทานจะต้องบริสุทธิ์ สิ่งที่ให้ทานเนี่ยจะต้องหามาได้ด้วยความสุจริต ไม่ได้ไป ลักขโมยหรือว่าไปฉ้อฉลเอามานะครับ จะต้องหามาได้ด้วยสัมมาอาชีพ ข้อ2 เจตนาในการให้เนี่ยจะต้องบริสุทธิ์ แบ่งออกเป็น3ระยะ คือระยะก่อนให้ ระยะกำลังให้ ระยะหลังให้ ทีนี้เจตนาเนี่ยยกตัวอย่างเช่น โยมต้องการที่จะถวายเพลให้กับพระภิกษุใช่ไหม ท่านก็ต้องรู้สึกว่ามีจิตที่บริสุทธิ์ที่อยากจะให้เตรียมกับข้าวกับปลาอย่างดี พอระยะให้ท่านก็มีจิตที่บริสุทธิ์ที่จะประเคนให้กับพระภิกษุสงฆ์ ทีนี้พอท่านประเคนให้ไปละ ท่านก็มานั่งเล็งดูว่า เอ๊ะ ทำไมพระภิกษุสงฆ์ไม่ฉันของฉันเลย จิตเริ่มเป็นไงฮะ เริ่มขุ่นมัว เริ่มเศร้าหมอง อย่างนี้เจตนาถือว่าไม่ดี ถือว่าไม่บริสุทธิ์ ถือว่าถ้าเราให้แล้วเราก็ถือว่าเรามีเจตนาที่ดีให้ไป เพราะฉะนั้นทั้ง3ส่วนเนี่ย ระยะก่อนให้ กำลังให้ แล้วก็หลังให้เนี่ย จะต้องทำให้บริสุทธิ์นะครับ ส่วนข้อ3เนี่ย ผู้รับทานจะต้องบริสุทธิ์ หมายความว่า ถ้าท่าน ญาติโยมเนี่ย บริจาคทานให้กับผู้ที่มีศีลมีธรรม อย่างเช่นพระภิกษุที่ถือศีล 227 ข้อเนี่ย นี่ก็จะเป็นอานิสงส์ ทีนี้การให้ทานเนี่ยจะให้ผลมากผลน้อยเนี่ย ก็จะเป็นไปตามลำดับ ยกตัวอย่างเช่น ตัวหนึ่งที่มีอานิสงส์สูงก็คือการสร้างวัด สร้างวิหารอาราม แต่ทีนี้ ญาติโยมบางท่านมีปัจจัยไม่พอ ยังจะต้องผ่อนอะไรอีกหลายอย่าง ทีนี้ท่านว่ามีทานที่จะ มีอานิสงส์สูงกว่าการสร้างวัดอีก นั่นก็คือธรรมทาน ยกตัวอย่างเช่น การพิมพ์หนังสือแจก หรือแม้แต่การบอกกล่าวธรรมะให้กับญาติโยม หรือว่าอย่างที่อาตมาทำอยู่นี้ก็คือธรรมทานอย่างหนึ่ง ทีนี้ ยังมีทานที่สูงกว่าธรรมทานอีก นั่นก็คืออภัยทาน ญาติโยมมีคนที่ไม่ชอบหน้าไหม ลองนึกหน้าดูนะทีนี้ท่านลองหลับตาสักพักหนึ่งสัก 3-4 วินาที หน้าเริ่มลอยมาแล้วใช่ไหมฮะ ทีนี้ท่านก็ค่อยๆปล่อยเข้าไป ปล่อยหน้าของคนนั้นออกไป อภัยให้เขา ท่านก็จะจิตเป็นไงฮะ ดีขึ้นเริ่มผ่องใสขึ้นถูกไหมครับ สิ่งนี้ท่านเรียกว่าอภัยทานเนี่ยมีอานิสงส์สูงสุดในระดับของทาน ทีนี้มาดูส่วนที่สองคือศีล การรักษาศีลเนี่ยก็คือการรักษากายวาจาให้เรียบร้อยปราศจากโทษอันพึงติเตียน ศีลของผู้ครองเรือนหรืออุบาสกอุบาสิกาเนี่ยก็จะมีศีล5หรือศีล8ยิ่งรักษาศีลสูงขึ้นก็จะมีอานิสงส์ที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆครับ อย่างพระเนี่ยมี227ข้อวันนี้เห็นมีอุบาสกมาเยอะมีใครที่จะประสงค์ที่จะบวช ต่อไปไหมครับ ไม่มี เอาเป็นว่าการได้บวชเนี่ย ในพระพุทธศาสนาเนี่ยและถือศีล227ข้อเนี่ยถือว่ามีอานิสงส์ สูงสุดของในทางด้านศีล มาดูข้อที่3คือภาวนา การภาวนาคืออะไรคือการปฏิบัติทางจิตใจ2ข้อแรกทานกับศีล ญาติโยมจะสังเกตเห็นได้ว่ามันมีการปฏิบัติทางกายและวาจา แต่ก่อนที่จะออกมาเป็นกายและวาจา มันจะต้องเริ่มจากจิตใจของเราเองก่อน การที่เราถือศีลการที่เรายกตัวอย่างเช่นฮะ ศีล5ข้อ5เนี่ยอยากดื่มเหล้า ท่านอยู่ดีๆท่านไปหยิบแก้วเหล้ามาดื่มเลยไหม ไม่ใช่ฮะ จิตท่านต้องมีความคิดอยากก่อน ถ้าท่านเห็นจิตที่ความคิดอยากตรงเนี้ย ท่านก็จะรักษาศีลได้ง่ายขึ้น ทีนี้การภาวนาเนี่ยแบ่งออกเป็น2แบบใหญ่ๆก็คือสมถะสมาธิกับวิปัสสนาสมาธิ สมถะสมาธิเนี่ยก็คือการสงบนิ่งอยู่ในอารมณ์อันเดียว ยกตัวอย่างเช่นที่ท่านนั่งภาวนาพุทโธพุทโธหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือแม้แต่ท่านนั่งอ่านหนังสือ จิตใจท่านก็ นิ่งอยู่กับหนังสือนั่นคืออยู่ในอารมณ์อันเดียวจะทำมีอานิสงส์อะไรฮะทำให้ท่านรู้สึกสงบ แต่ทีนี้ ยังไม่พ้นทุกข์ ขั้นต่อมาของ การภาวนาคือ เขาเรียกว่าวิปัสสนา การวิปัสสนาเนี่ยคือการรู้แจ้งตามความเป็นจริง ทำให้เกิดปัญญารู้แจ้งตามความเป็นจริงรู้แจ้งอะไรรู้ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ความเป็นจริงที่ว่านี้ มันแบ่งออกเป็น3อย่างก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา หลายๆท่านก็คงได้ยินมาแล้ว อนิจจังความไม่เที่ยงทุกขังความเป็นทุกข์อยู่ได้ยากอนัตตาความไม่มีตัวตน ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่น สิ่งที่อยู่กับท่านตลอดเวลาคือลมหายใจ เวลาท่านหายใจเข้าลองหายใจเข้านะครับลึกๆหายใจเข้า อย่าเพิ่งเอาออกนะครับ เข้า เริ่มเห็นทุกข์ยังครับ ต้องออกนะต้องผ่อน เพราะอะไรฮะ เพราะท่านเริ่มทุกข์แล้ว ท่านต้องคลายทุกข์ออกมาด้วยการหายใจออก แล้วท่านก็จะเห็นว่าหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยมันเที่ยงไหมท่านหายใจเข้าอยู่นิ่งๆอย่างเดียวได้ไหม ไม่ได้ท่านต้องหายใจออกเพราะไม่เที่ยง เพราะมันทุกข์ แล้วท่านบังคับได้ไหม หายใจเข้าไม่อยากหายใจเข้าแล้ว บังคับได้ไหมไม่ได้เพราะไม่ใช่ของเรา หายใจเข้าหายใจออกนี่คือสิ่งที่ท่านจะต้องญาติโยมทุกท่านจะต้องตระหนักรู้ ทุกลมหายใจ สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสอย่างหนึ่งก็คือให้พิจารณาตามความเป็นจริง พิจารณาสิ่งใดบ้างข้อแรกพิจารณาถึงความตายว่ามันเป็นธรรมดา ทุกท่านเกิดมาแล้ว ไม่ต้องรีบนะครับได้ตายกันทุกคน เมื่อไหร่เท่านั้นเอง ทีนี้ท่านจะต้องพิจารณาว่า ให้เห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ข้อ2พิจารณาว่า สิ่งที่ไม่สวยไม่งามแล้วก็พิจารณาถึงร่างกาย ดูร่างกายนะครับว่าเป็นเนื้อหนังเอ็นกระดูกเนี่ยข้างในเนี่ยเต็มไปด้วยอะไรเต็มไปด้วยเลือดน้ำหนอง ของสกปรกทั้งหลายแหละ ทวารทั้ง9สิ่งที่ไหลออกมาเนี่ยคืออะไร ก็คือสิ่งสกปรก ทั้งหลายแหละถูกไหมท่านลองไม่อาบน้ำดูสัก2วัน3วันท่านก็จะเริ่มเห็น นี่คือสิ่งที่ พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ท่านจะต้องพิจารณาทุกอย่างตามความเป็นจริงให้เห็นจริงว่าทุกอย่างมันเป็นทุกอนิจจังทุกขังอนัตตา ท้ายที่สุดนี้ ขอให้ญาติโยมทุกท่านเนี่ย ได้ นำสิ่งที่อาตมาเทศในวันนี้ไป คิดใคร่ครวญตรึกตรองแล้วถ้าเห็นว่าดีก็นำไปปฏิบัติทุกท่านทุกคนเทอญ
มีสตังค์ละ <coughs> สติมาสตังจะเม